สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Last Day on Survival นะครับผม ก็ วันนี้ผมเคย เล่นไปแล้วนะครับแต่ยังไม่เคยอัดนะครับผม เราจะไปที่ เดี๋ยวขอดูของก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง เราจะไปอะไรนะไอ้ที่หกล้อมัน เดี๋ยวขอหาไปนะครับที่หกล้อรถหกล้อทหาร ขบวนถูกทำลายนะครับ เดินทางโดยใช้มอเตอร์ไซค์ นะครับผม อันนี้ผมเล่นมา เลเวลค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วนะครับก็ ไม่มีคลิปใหม่มาลงก็เลย หาเกมเก่าๆเล่นนะครับ ก็มาเปิดดูเรื่องของ อีเวนต์นะเข้าไปเลยครับผม โอเคจอดรถครับ เราจะไปหากล่อง ที่ของพลทหารนะครับมันโดนทำลาย นัก จู่โจมยิงเข้าไปครับ เปิดกล่องครับผม มีแค่ผ้าพันยาเอาไว้ ดูซิมีอะไรบ้างโอ้มีแต่เสื้อขาดเอาดีกว่ามั้ง ไม่เอาของเราดีกว่า เปิดดูรถครับ ซิมีอะไรไหม มีผ้าพันแผลครับผม ผมจะเก็บผ้าพันแผลไหมไม่เก็บไหม อุ๊ยนักจู่โจมเยอะจริงครับผม อันนี้ผมเล่นมาถึงเลเวล118นะครับ มันจะตันอยู่ที่เลเวล200นะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็คราฟปืนมาเยอะมากนะครับ เก็บผ้าพันแผลครับผมใช้แล้วครับ เพราะเมื่อกี้เราโดนยิง จริงครับผมโอเคได้30ครับ จะไปมาค้นดูที่รถครับ ตรงนั้นยังในแผนที่ยังมี คนอยู่อีกนะ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่วันศุกร์ ศุกร์จันทร์นะครับไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า ผมทำธุรกิจนะครับโอเคนะ โอเคเปิดกล่องครับ มีอะไรไหม มีผ้าพันยาผมใช้ครับ นี่รองเท้าไม่เอา จริงครับผม เป็นผู้หญิงซะด้วย เปิดกล่อง ก็เนื้อเกมในนี้ครับเป็นเกม เกี่ยวกับแนวเราเอาชีวิตรอดนะครับ โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วเราจะกลับไปที่แคมป์ของเรา มีหุ่นยนต์ตายตรงนี้โอเคครับผม เราจะกลับไปที่แคมป์ของเราครับ ตรงนี้ยังไม่ได้เปิด ขอเปิดดูแป๊บนึงว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ผมกดไปที่ The Quest หลักนะครับ มีกองยา แต่เราใช้แล้วครับแล้วก็ผ้าพันแผลเก็บ แร่นะครับ โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้ว เราจะกลับไปที่ แคมป์บ้านเรานะครับ จะกลับไปที่แคมป์บ้านเรา โอเคศูนย์บัญชาการ มีอีเวนต์มอไซค์นะครับ กลับไปบ้านก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ซุ้มมอไซค์ ของพวกนั้นกัน อีเวนต์นี่มันอะไรนะ เราจะเอาสุนัขนะครับไปเก็บไว้ก่อน โอเค ฝูงซอมบี้ทำร้ายบ้านของเราไป นะครับ โอเค ผมเล่นมานานแล้วนะครับกล่องเกิ่ง มันก็จะเยอะนิดนึงนะ แกจำได้ว่าเล่นมา 3-4 ปีแล้วนะ กว่าจะได้ขนาดนี้ เปิดกล่องโอ้โหพังงาครับ ของเยอะแยะเลย เราจะเอาเนื้อสดนะครับไปให้สุนัข ได้3 ชั่วโมง 7 นาที แล้วก็เปิดกล่องนี้ดูซิมีอะไรบ้าง ก็จะมีพวกเฟืองไว้ใส่รถนะครับแต่อันนี้ผมจะ สร้างเรือนะ เดี๋ยว EP หน้า ผมจะมาสร้างเรือ นะครับ EP นี้ก็สำรวจแค่นี้ก่อน นะเดี๋ยว EP หน้าผมมาสร้างเรือแน่นอน นะครับ ก็ยังเก็บของ ไม่ครบนะ ยังขาดอยู่อีกเยอะนะครับ กล่องเนี่ยมันให้สูงสุดได้แค่3นะ40 กล่อง ถ้าเป็น3ชั้นก็3ชั้น แต่ถ้าเป็นแบบ กล่องเนี่ยมันให้สูงสุดได้แค่3 30ไอ้40ตรงนี้ก็จะมีปืนนะครับผม แล้วก็ปืนอีกครับอันนี้คราฟไว้เยอะมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นปืนมียาแล้วก็มีของ gift shop ต่างๆแล้วก็มาดูที่ craft นะครับตอนนี้ผม craft กล่อง แต่ผมลืมไปว่า มันวางได้แค่40ก็ไม่มีที่วาง ก็ต้องขาย เอาไปวางไหนไม่ได้แล้วเพราะมันแม็กแค่40กล่องนะครับ โอเค ก็จะเอากล่องเก็บครับผม ชุดเกราะแล้วก็กล่อง อันนี้จะมีพวกกระเป๋านะครับเลเวล3หรือ4ได้แล้ว แล้วจะมีซอมบี้ตายข้างนอกอันนี้ไม้สนนะผม โอเค ตรงนี้จะมีปืนAK นะ เลเวลก็จะหมดนิดนึงแหละเพราะว่า ใช้ทุกกระบอก ก็ว่าได้นะครับก็เก็บไว้ ทีนี้จะมีน็อตแล้วก็เก็บขวดนะครับเก็บเบาะได้ทีละอย่าง มีโซดา เอามีดเก็บกันครับแล้วก็รองเท้า เลื่อนไม่ได้นะครับกล่องตันอยู่ โอเค จะไป ผมจะทยอยเก็บของในกระเป๋าที่เราจะไป นะครับหรือว่าจะเอา ที่เราเก็บอ่ะ นั่นแหละนะ ก็จัดเรียงปืนนะผม น่าจะมีปืนอีกเพียบเลย อีกเพียบเลยนะ ของเยอะแยะไปหมด อ๋อตรงนี้เนี่ยที่ถูกทำลายโอเค ผมสร้างก่อนดีกว่า เราจะสร้างด้วยไม้ชะ เอ้ยไม่ใช่ไม้กระดาษนะครับผม โอเคสร้างก่อนสร้าง อ๋อมันมีมาใหม่ด้วยคือกำแพงเหล็กอ๋อ จริงๆผมเล่นได้แค่กำแพงอิฐนะ แต่ก่อนนะ โอเคนะครับ นี่ก็มีปืนกับมีดนะ แล้วก็จะเป็นพวกยา นี่เก็บเบาะรถยนต์นะ น้องสุนัขของเรา อันนี้ผมทำเก็บเครื่องนะ เจอเครื่องตามมันนี่มาก็เก็บไป ก็ น้องสุนัขผสมพันธุ์สุนัขได้ไหม ไม่น่าได้นะ เพราะว่าเลเวลมันไม่ตรงกันแต่ถ้า EP หน้าเนี่ยผมได้เจอน้องสุนัขที่ บ้านของชาวไอ้นั่น เดี๋ยวผมจะเก็บมาแล้วก็มาผสมพันธุ์ให้ทุกคน ได้ดูกันนะครับ ก็ใครที่ ดูคลิปนี้จบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตาม นี่กิ๊กๆให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ แนะนำผมเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมสายฟรีสายเติมนะผมเล่นได้หมดนะ โอเคนี่จะเป็นที่แต่งรถนะ ผมก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโมเดลทหาร นิวเคลียร์กัปตัน อาเวียแล้วก็หัวหน้านะครับ อันนี้ก็ ฝั่งนี้จะเป็นรถยนต์นะแต่ยังไม่เสร็จ อันนี้เราก็จะมาคุยกับเขาก่อน ฉันมีข้อเสนอพิเศษให้คุณ ข้อเสนออะไร เงื่อนไขก็ง่ายๆแค่กวาดล้างสถานที่ทั้งหมด และรับรางวัลจากพวกเราไปได้เลย อันนี้ก็ให้กวาดล้างอะไรสักที่หนึ่ง แต่ผมไม่ทำนะครับ อันนี้จะมีเนื้อโอเคเก็บเนื้อเก็บหนัง น่าจะเป็นหมาป่าที่ถูกฆ่าตายนะตรงนี้ จะมีขวานแล้วก็มี กระติก เขียนนี้จะเป็น นักซ่อมมอเตอร์ไซค์ นี่พวกฉันกำลังจะไปที่เจ้านั่นนะ ช่างมันสิ <laughs> ช่างนายสิน่าจะไปไหนนายก็ไป เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อย่างนะครับ โอเคจะเข้าไปที่บ้าน มีแฉลงมีไก่เก็บหนังเก็บเนื้อ เพราะเราไม่ได้ใช้ ใช่ไหม ขับรถก็บอก เราจะไปที่ชุมชน มอไซค์ที่มันเป็นกลุ่มเด็กแว้นนะครับ จะไปขับมัน นี่ก็จะขึ้นแต่ช่างมันเถอะ โอเค แผงรถนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะ ถังแก๊ส กับ ไอ้นั่นอะ เขาเรียกว่าไงจานลูกปืน อันนั้นแหละนะประมาณนั้นเลยก็ได้ว่านะโอเครีบออกไป รอสักครู่นะครับ เราก็จะไปที่ ชุมชนมอไซค์ตรงนี้นะครับ ใช้รถเดินทางใช้เพียง20 กว่า นาที โอ้เก็บให้หมดเลยนะครับตรงนี้ รางวัล อันนี้ผมจะมีถังแก๊สนะ ถังแก๊สที่ต้องใช้ ผมจะรับไว้ก่อนแล้วก็ไปเติมไป นะครับ แล้วก็จะหาอย่างอื่นที่จริงๆ ที่อยากหาก็คือลูกปืนไม่รู้มีหรือเปล่า นะครับไม่มีนะครับ แต่มีแบตเตอรี่เอาไว้ใส่เรือได้นะครับ โอเคเข้าป่ากัน โอเคมาถึงที่นี่แล้วเราจะไปที่ ซุ้มนะครับ ยิงครับผม ซอมบี้ เจอครับยิงอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ยิงตัวเล็กก่อนนะครับตัวใหญ่อ้วนจุ ยิงครับผมตาย อันนี้ผมเล่นตอนเครื่องร้อนนะครับมันจะกระตุก อันนี้ความจำมันเยอะนะครับ โอ้ยมันออกมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแน่ตายแน่จุกหลบจุกหลบ ตายตายตาย ตายแน่ตายแน่โอ้ยโอ้ย ผมตายแน่ผมตายแน่ โอเคเพิ่มเลือด กินไก่เพิ่มเลือดได้อะเราจะเชื่อไหมล่ะ เรียบร้อยครับผม เกมนี้ถ้าอัปเดตแล้วนะครับเงาเนี่ยมันสวยกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับ โอเคเมื่อกี้เสียงไม่หลุดโอเค เปิดมีน้ำมีน็อต เทปเศษเหล็กไม่เราไม่เอา เราจะยิงซอมบี้ให้หมดนะครับมาครับผม ยิงครับผม ยิงครับ ยิงอย่างเดียว มีปืนก็ต้องยิงเข้าไป ตาย โอเคครับผม ก็ ถ้าทุกคนดู EP นี้จบแล้วแล้วก็อยากให้ผมทำต่อนะครับเม้นเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะทำคลิปแบบเกมเล่นเกมเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้ว่าทุกคนอาจจะเคยเล่นแล้วนะครับ ก็ ผมก็ขอไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ และเจอกันใหม่ EP หน้านะครับทุกคน